สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยามพรายกระซิบโชคลาภงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาเฮงปังรวยกันทุกๆคน งวดที่ผ่านมาเต็มๆนะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งนะครับ ถูกอกถูกใจคำทำนาย หรือมีโชคมีลาภจากช่องทางนี้ก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะสำรวจคราวที่แล้วนี่หกหนึ่งเห็นไหม มาสวยๆ มาสวยๆเลยหกหนึ่งชัดๆนะครับหกเก้าหกก็ถึงในยามพรายกระซิบ นี่มีหกเก้าเห็นไหมหกเก้า หกเก้าหก นะครับ หกเก้าหก เนี่ยสวยมันถึง จริงๆไม่ได้ไม่ได้ให้เก้าหกตรงๆเนาะเพราะตรงนี้มันไม่ถึงกันเอาตรงๆนะครับแต่หกหนึ่งเนี่ยเห็นไหม มันชัด หกหนึ่งมันชัดทั้งในยามพรายกระซิบ หกหนึ่ง เห็นไหมอันนี้ก็เน้นหกศูนย์ถึงหกเก้าวิ่งหกอ่ะ จริงๆเลขยามจับได้เจ็ด จับได้ดาวเสาร์ แต่มันเป็นกาลกินีผมเลยเลี่ยงเปลี่ยนกาลีเป็นสี <laughs> เปลี่ยนกาลีเป็นสี นะครับเพราะเสาร์เนี่ยดาวศุกร์เป็นสีของดาวเสาร์นะใช้วิชากลับ กับดวงชะตาเห็นไหม มันจับได้ยามกาลกินีกับกาลกินีเป็นสีซะเลยเอาเลขหกมาแทนเลขหกก็มา ชัดๆตรงๆเน้นหกหนึ่ง นี่ในยามทั้งในยามพรายกระซิบ ทั้งใน ดวงจริงบนท้องฟ้ามาครบนะจ๊ะมาครบนะจ๊ะ อ่า มีเก้าหกที่ เนี่ยก็ให้เผื่อไว้แต่ก็แล้วแต่ดวงใครจะได้ตรงๆเต็มๆมันยากอยู่แล้วล่ะนะหกหน้าหกหลังใช่ไหมหกเก้าหก อ่ะ ก็พยายามกันต่อไปครับนะ แต่แบบที่ง่ายๆหกหนึ่งนี่มันก็มาแล้วล่ะนะใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ มาดูวันนี้ วันเสาร์ นะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ นะครับ เสาร์เป็นบริวารพฤหัสเป็นอายุราหูเป็นเดชศุกร์เป็นสีศุกร์เป็นสีมาอีกแล้วเว้ยนะ มูละจันทร์นะครับมนตรี กาลกินีอ่ะ จับยามได้ดาวจันทร์ครับ จับยามได้ดาวจันทร์วิ่งสอง จับได้ดาวจันทร์วิ่งสอง คู่ธาตุดาวจันทร์ก็คือเลขห้า นะครับ สองห้าวิ่งสองทางได้ เจ็ดแปดยังโอเคเก้าสามยังมีสิทธิ์ อันนี้ดาวจริงบนท้องฟ้าผมทำไว้ในเลข สิบสองราศีแล้วนะครับ เลขดวงเลขดังของสิบสองราศี ก็ไปย้อนฟังดูกันได้นะครับแต่ละราศี เข้ากับดวง ส่วนยามพรายกระซิบเนี่ยมันไม่ต้องสนดวงอ่ะ มาคือมาใช่ไหม เลยต้องทำคลิปแยกออกไป ยามพรายกระซิบส่วนใหญ่มันมันค่อนข้างโอเค เปรียบเทียบกันแล้วก็ สี่งวดเนี่ย ยามพรายกระซิบจะเข้าสามงวด นะเลขดาวบนท้องฟ้าก็จะประมาณหนึ่งงวดอะไรที่มันคือมันมาทั้งคู่แหละแต่มันเข้าเต็มกับเข้าไม่เต็มใช่ไหม จับยามพรายกระซิบออกมา หนึ่งพฤศจิกายน สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะก็อยู่ที่กันกันก็ดาวพุธเห็นไหมกาลกินี พุธเป็นกาลกินีแต่สวย สวยก็ต้องให้ สวยก็ต้องให้ แล้วดูดิดาวพุธอยู่ภพลาภะ ก็ชัดอ่ะ <laughs> ก็ชัดอ่ะนะครับ งั้น เลขสี่มาได้นะกาลกินีไม่ต้องกลัว งวดที่แล้วเสาไม่มาเลยเห็นไหม แต่งวดนี้มันอยู่ภพลาภะมันสวย เมื่อสวยก็ต้อง ใส่ได้จัดเต็ม นะครับ ผมชอบเนี่ยศูนย์แปดสี่ กลับนะสี่ศูนย์แปด สี่แปดศูนย์ได้หมดเน้นสี่ไว้ก่อนก็ได้ นะครับเน้นสี่ไว้ก่อนใครที่ลุ้นสามตัวตรงนะ เอาสี่ไว้ก่อนนะครับ เพราะอะไรนี่ไง สี่ ศูนย์ แปด นะจะเอาเรียงกันแบบไหนก็ได้ศูนย์ สี่ แปด แปด สี่ ศูนย์ ได้หมด แต่ผมว่าเอาสี่ขึ้นน่าจะดีนะสี่ศูนย์แปด นะครับสี่แปดศูนย์ นี่นะมันสวยเลยเนี่ยลัคนาอยู่ตรงนี้ ลาภะอยู่ตรงนี้สุภะอยู่ตรงนี้ สามตัวนี้โยงถึงกันสวยครับ นะสวยครับ ยามแรกด้วยต้นยามด้วยสวยเลยนะครับ แต่เลขวิ่งวิ่งสอง วิ่งห้า สี่ศูนย์แปด มีอะไรอีกอะ ศูนย์ หกเก้าเห็นไหม ลัคนาเล็งศูนย์หกเก้าดาวศุกร์เป็นอุดสวย ดาวจันทร์ศุกร์เป็นมนตรีวันจันทร์เนาะยามจันทร์ยามจันทร์ก็ถือว่าสวยเสาร์ศุกร์เป็นเดช ดีหมดเลย เอ้ยศุกร์เป็นสีเนี่ยเป็นสีทั้งโอ้โหสีทั้งขึ้นทั้งล่องเลยศุกร์ก็สวยเช่นเดียวกัน นะครับก็หกเก้าเก้ามันออกไปแล้วไม่เป็นไร อาจจะมาหกศูนย์เก้า หรือเปลี่ยนจากเก้าเป็นแปดก็ได้ นะหกศูนย์แปดหกแปดเก้า นะครับ ตรงไหนสวยอีก ดาวจันทร์พบลาภะเนี่ยดาวจันทร์และเป็นเลขวิ่งใช่ไหม ไม่น่าเกลียดเนี่ยจันทร์กับพฤหัสโยกกันสองห้าห้าสอง สองหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสอง อันนี้ที่ถึงกันนะ ที่ถึงกัน สองห้าห้าสอง สองหกถึงไหม ก็ถึง เพราะอยู่ในเรือนพฤหัส เนี่ยสองหกสองเจ็ดสองเก้าวิ่งสอง วิ่งสองอยู่แล้ว ไม่ไปดูกันเลย เห็นไหมวิ่งสอง สองศูนย์ถึงสองเก้าเอามาสูตรเดิม สองหนึ่งสองสามสองห้าสองเก้า เน้นสองห้า เน้นสองห้า ใครจะขยับไปสามตัวก็สองห้าเก้า สองห้าเก้า สองหกเก้า เนี่ย แต่ผมว่ามันมามาล่างอ่ะสองตัวเลขสองนะ สี่ศูนย์ถึงสี่เก้านะครับเน้นสี่สอง สี่ห้าสี่หกสี่เก้า นะสี่สอง สี่ห้า สี่หกสี่เก้า สี่เจ็ดก็มาได้ แต่ไม่ไม่ไม่สู้พวกนี้ นะครับแต่ถ้าวิ่งอ่ะไม่ต้องคิดมากมันโดนอยู่แล้วสี่ศูนย์ถึงสี่เก้าไป กลับด้วยนะครับ <laughs> กลับด้วย ศูนย์สี่ถึงศูนย์เก้าถึงเก้าสี่ ใช่ไหม ห้าศูนย์ถึงห้าเก้า พฤหัสอยู่เรือนการเงินครับ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าหก อ่าจะมากับพวกสุปเคราะห์สวยๆ นะครับห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าหก สามตัว นะสามตัวตรงนี่แหม เฉียวเฉียวนะ เฉียวเฉียวมาหลายงวดแล้วมันก็ มันมีมาบ้างแหละแต่ว่ามันไม่เป๊ะไง งั้นก็กลับไว้ด้วยนะครับเนี่ยสี่ศูนย์แปดอย่างที่ผมบอกอ่ะสี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เก้า สี่หกเก้า สี่หกเก้า สี่เจ็ดเก้าเผื่อไว้กันเหนียว ห้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม ห้า สอง สาม ห้า สอง สี่ ห้า สอง แปด ห้า เจ็ด แปด นะเนี่ยโยงกันไปนะทฤษฎีสมคบคิด หกก็สวยเลขสุภเคราะห์มาดีนะ หกเจ็ดเก้าเนี่ยเห็นไหม อยู่ภพปัตตนิโอ้โหสิบหกนาฬิกา พอดีเลยเนี่ยสามตัวเลยเนี่ยสามตัวเลยเนี่ย สามตัวท้ายเนี่ยหกเจ็ดเก้า หกดูเวลาดิสิบหกนาฬิกาศูนย์เจ็ด หกเจ็ดเก้า หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปดเนี่ยนะหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด หกศูนย์เก้าเล่นเล่นพวกนี้ไว้ แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดเก้า แปดหกเก้าก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ เลขค่อนข้างเคลียร์นะแต่ว่า ถูกไม่ถูกไม่รู้อะนะแต่มันมามาเด่นมาสวยจริงๆนะครับแล้วก็มาหลายตัวด้วยสอง สอง สี่ ห้าพวกนี้นะ สามตัวนี้ก็เอาหกเข้ามาด้วย แจมเข้ามาด้วยนะครับ หรือใครจะวิ่งหกอีกตัวหนึ่งก็ ก็ได้นะถ้างบมีนะครับ ประมาณนี้สำหรับดวงยามพรายกระซิบ แหมค่อนข้างสวย ค่อนข้างสวย หรือบางคนจะจับจากตรงนี้ก็ได้ นะจับจากตรงเนี้ยผมว่ามันดีไซน์ได้ ตามใจเรามากกว่าบางคนอาจจะชอบห้าสี่เก้าก็ได้ใช่ไหม ศูนย์แปดห้าก็ได้ศูนย์แปดสองก็ได้ศูนย์แปดหก สองศูนย์หกเนี่ย จับจากตรงนี้ดีกว่าส่วนอันเนี้ยผมก็ไล่มาเฉยๆไล่ให้ดูว่าเลขมันเรียงเป็นระเบียบยังไง มันเชื่อมโยงถึงกันยังไงเฉยๆนะครับ อ่าแต่หัวใจหลัก คือถ้าชอบถูกใจก็ กาไว้ติ๊กไว้ชอบตรงไหนก็ติ๊กไว้แค่เฉยแต่ตรงเนี้ยผมอยากให้ มันลุ้นกันดีกว่าเห็นไหม มันลุ้นดวงใครดวงมันมันแยกได้รายละเอียด ส่วนแต่ละลัคนาราศีผมทำคลิปไปแล้วก็คือ สิบสองราศีมีเลขอะไรที่เข้ากับดวงบ้างนะครับมันก็ต้องผสมกันเนี่ย เนี่ยผสมกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละเก้า สาม สอง ห้า เจ็ด แปด แปด สามได้เจ็ด เก้าได้เจ็ด แปดได้เจ็ด สามได้แปด เก้าได้ เนี่ย ก็ลองจับโยง ส่วนแต่ว่าแต่บางราศีมันก็มุมไม่สวยอย่างกรกฎเนี่ยมุมไม่สวย ใช่ไหม ใครอีกมีนมุมไม่สวย กันมุมไม่สวยไปแยกดู ในสิบสองราศี นะครับ ส่วน เนี่ยก็ความภูมิใจนะ <laughs> ความภูมิใจนะเนี่ยนะเนี่ยนะเออพอไหวพอไหวพิมพ์มาซะเยอะเลยเห็นไหม ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวได้อยู่แค่นี้อ่ะพอไหวครับนะว่ากันไป แหมหนึ่งในล้านครับเรื่องหวยเรื่องอะไรพวกนี้เนาะเอ้ยโทษทีเรื่องสลากกินแบ่ง นะ ได้แค่นี้ก็ สุดปัญญาสุดความสามารถแล้วครับ อ่ะสนับสนุนกันไปนะครับ ฝากกราบขอบพระคุณช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายก็แหมเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟล่วงหน้ากันเลยก็ยังได้นะครับหรือจะรอให้มันเกิดประโยชน์โพดผล นะ คือ ว่า เวลาเวลาที่สลากกินแบ่งออกเนี่ยนะ แหมก็ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับหลายท่านก็ค่าน้ำค่ากาแฟก็มากันเยอะเลยแหละ นะโดยเฉพาะงวดที่ผ่านมาเยอะเป็นพิเศษ น่าจะถูกกันเยอะ นะ เด้งติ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 ดกันเลยอะนะครับขอบพระคุณมาก นะ รอให้ถูกก่อนก็ได้หรือ ใจดีก็ ล่วงหน้าก่อนเป็นน้ำจิ้มก่อนค่าค่ากาแฟก่อนนะ <laughs> ถ้าถูกมาก็ หมูกระทะ <laughs> ถ้าถูกมาก็เป็นค่าหมูกระทะไปนะแต่ตอนนี้ก็ นะค่าทำคลิปก็เอาค่ากาแฟไปก่อนนะจ๊ะโอเคขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังนะครับอ่าขอให้โชคดียามพรายกระซิบมาแล้วนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับเฮงปังรวยทุกๆคนครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ